โอเค รูปใดบ้างนะครับที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมมุมด้านนะครับ ลองใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ มุมตรงข้ามโตเท่ากันใช่ไหมครับ นี่มุมตรงข้ามโตเท่ากันนะ เรามาดูรูปนี้ครับ มุม2คู่ด้าน1คู่ใช่ไหม เจ้าด้านนี้ เป็นด้านตรงข้ามของมุม1ชั้น มาดูรูปนี้ เจ้าด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามของมุม1ชั้น เพราะฉะนั้นอันนี้มุมมุมด้าน นะ ด้านคู่นี้เป็นด้านตรงข้ามของมุมคู่เดียวกัน อันนี้ด้านร่วม นะ มีมุม2คู่ มีด้าน1คู่นะครับ ลองนึกภาพว่าถ้ามันแยกออกจากกันเนาะ ถ้าเด็กๆชำนาญแล้วก็ไม่ต้องแยกก็ได้นะครับ แต่ละคน ความชำนาญความมองออกในตอนนี้มันอาจจะมีไม่เท่ากัน นะดังนั้นก็ขอแยกให้ดูก่อน ขอแยกรูปจากกันก่อนนะ นี่มุมนี้กับมุมนี้นะ นี่มุม1ชั้น มุม1ชั้น อันนี้ด้านร่วม ด้านร่วม นี่นะครับมีมุม2คู่มีด้าน1คู่นะ เจ้าด้านนี้นะครับเป็นด้านตรงข้ามของมุม2ชั้น เจ้าด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามของมุม2ชั้น เพราะฉะนั้นเป็นด้านที่เป็นคู่กันจริงๆแล้ว ด้านนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างมุมด้วยใช่ไหม ไม่ใช่มุมด้านมุมแน่นอน เป็นมุมมุมด้าน นะ เป็นด้านที่เป็นคู่กันจริงๆนะครับมีมุม2คู่มีด้าน1คู่เป็นด้านที่เป็นคู่กันจริงๆนะ แล้วด้านก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างมุมนะจึงไม่ใช่มุมด้านมุมแต่เป็นมุมมุมด้านนะครับ โอเค นะ สมมุติลองดูจากภาพนี้นะครับ มีมุม2คู่ มีด้าน1คู่นะ เจ้าด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามของมุม2ชั้น มาดูรูปข้างบนบ้าง มุม2คู่ด้าน1คู่ อันนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามของมุม1ชั้น ขอโทษเป็นด้านตรงข้ามมุม2ชั้น อันนี้ก็ด้านตรงข้ามของมุม2ชั้น เพราะฉะนั้นเป็นด้านตรงข้ามของมุมที่เป็นคู่กันจริงๆนะครับแล้วด้านก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างมุมด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมุมด้าน เด็กๆครับครูถามนะถ้าด้านเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ ถ้าด้านไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ด้านเกิดมาอยู่ตรงนี้ล่ะ จะเป็นอะไร ถ้าด้านเกิดไม่ได้อยู่ตรงนี้กับตรงนี้แต่มาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นอะไร มุมด้านมุมโอเคปะ ด้านอยู่ตรงกลางระหว่างมุมก็จะเป็นมุมด้านมุมนะครับ อ้าวอันนี้นี่ด้านร่วมชัดเจนเลย สมมุติแยกรูปออกจากกันเนาะ สมมติแยกรูปออกจากกัน มุมนี้ C C D D มุมฉากมุมฉาก ด้านร่วม A B มุมสองคู่ด้านหนึ่งคู่ด้านอยู่ตรงกลางระหว่างมุม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น มุมด้านมุมนะครับ นะด้านอยู่ตรงกลางระหว่างมุมอันนี้เป็นมุมด้านมุมนะครับ